สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งจุดเจ็ดสอง จุด ลดลงไป ห้าจุดสามศูนย์ จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเศษๆ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มขนส่ง พลังงาน แล้วก็กลุ่มการแพทย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ค้าปลีก อาหาร ธนาคาร การเงิน และก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของGUNKUL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ตลาดนั้นคาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี หกหก กำไรนั้นจะเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นอกจากนี้ก็ยังได้ปัจจัยบวกมาจากการที่รัฐบาลนั้นมีการปลดล็อกโครงการ Solar Rooftop แล้วก็มีการเดินหน้าโครงการไฟฟ้าสีเขียวอีกด้วย ทางด้านของ ที เค เอ็น ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส สี่ ปี หกหก จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็คาดว่าทั้งปีนั้นจะขยายตัวได้ในอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ทางด้านของ อี พี จี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของนักวิเคราะห์นั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานของไตรมาสที่ สาม งวดปีบัญชี หกเจ็ด นั้นจะเติบโตได้ year on year แต่ว่าก็อาจจะลดลงไป Q on Q อันเนื่องมาจากปัจจัยของฤดูกาล ส่วนทางด้านของ Ingress ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดคาดว่าได้รับแรงหนุนมาจากประเด็นข่าวที่บริษัทนั้นมีการร่วมมือกับบริษัทซังวูไฮเทคจากประเทศเกาหลีใต้ในการร่วมพัฒนาชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้า ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของเอราวัณราคาหุ้นติดลบไป สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางด้านของนักวิเคราะห์เองก็ได้ระบุว่ายังไม่พบประเด็นลบ ซึ่งเป็นประเด็นใหม่อย่างมีนัยสำคัญแต่อย่างใด แต่ก็คาดว่าตลาดนั้นยังคงมีความกังวลในเรื่องของแนวโน้มกำไรสุทธิในไตรมาส สี่ ปี หกหก ว่าอาจจะลดลงไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ส่วนทางด้านของ ดี ที ซี Enterprise ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุด เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าราคาหุ้นที่ลงมาแรงนั้นน่าจะเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่เมื่อวานนี้นั้นราคาหุ้นปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างจะแรงและนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ